อ่าสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊กครับ วันนี้พามาดูล้อสวยๆครับผมเนี่ย ขอบยี่สิบครับผม ออฟลบยี่สิบสี่ครับ เนี่ยฮะกัปตันเมกาเลยครับ ชุดนี้ก็สวยๆอีกชุดครับสำหรับลูกค้าที่สายโหดนะครับ เมกาครับ แนวเมกาหน่อย ก็ มาดูกันครับ ยางขนาดไซส์เท่าไหร่เนาะเนี่ยฮะ สามสิบสามคูณสิบสองครับผม ขอบยี่สิบครับนี่ฮะ ล้อครับ แม็กกว้างเท่าไหร่อ่ามาดูกันครับแม็กกว้างเท่าไหร่นี่ครับ ขอบยี่สิบกว้างสิบนิ้วครับ ออฟเท่าไหร่ครับออฟเซ็ตนี่ฮะวิธีดูออฟเซ็ตแม็กนะฮะสำหรับลูกค้าบางคนยังไม่รู้จักวิธีดูออฟเซ็ตแม็กแม็กยืดน้อยยืดมาก อยู่ที่ออฟเซ็ตของแม็กนะครับไม่เกี่ยวกับหน้ากว้างของแม็ก หน้ากว้างแม็กคือสิบนิ้วครับอันนี้คืออ่านี่ อี ที นี่ฮะ อันนี้คือ อี ที ยี่สิบสี่คือออฟ ออฟของแม็กยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสี่นะครับ มันจะมีสเปคออฟลบสี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่ลบศูนย์เนี่ยครับคือล้อก็คือฐานล้อครับผมเนี่ยฮะ อันนี้คือลบยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสี่คือ ล้อจะโผล่ออกจากตัวรถ นิดนึงแต่ถ้าออฟลบสี่สิบสี่ก็จะโผล่มาก โผล่น้อยโผล่มากอยู่ที่ออฟเซ็ตของล้อแม็กครับผมสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เข้าใจเรื่องออฟเซ็ตแม็ก อันนี้ก็ยี่สิบ แม็กขอบยี่สิบครับรอรอ สามารถสอบถามได้ครับผม ชุดนี้ก็ เดี๋ยวรอเจ้าของกำลังมาครับรถกำลังเดินทางมา พร้อมชุดยกนี่ฮะ ชุดยกมี ชุดยกชุดนี้ลูกค้าเอาแบบประหยัดงบครับก็เริ่มต้นด้วยก้อนหนุนหัวหนึ่งนิ้วครับ แล้วก็ก้อน ก้อนยกหลังปรับองศาสองนิ้วครับเนี่ยฮะ ก้อนยกคือมันจะเป็นปรับองศามันจะเอียงแบบนี้ครับสำหรับลูกค้าที่ไปใส่ก้อนโหลด ก้อนโหลดมันจะเป็นเสมอกันครับบนกับล่างเสมอกันสามารถใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่เพลากลางจะงัดหน่อยครับ ก็ถ้าอยากให้สมบูรณ์แบบซื้อกล่องเนี่ยครับแพงหน่อยครับแต่ว่าก็จบครับ เซตนี้ที่ร้านก็ขายอยู่ สามพันห้าร้อย ครับพร้อมติดตั้งครับผมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยครับเผื่อใครสนใจครับแล้วก็พร้อมล้อถ้าเซตนี้พร้อมล้อก็อยู่ประมาณ <coughs> สี่หมื่นกว่าบาทครับเนี่ยฮะแล้วแต่ของที่ลูกค้าอยากได้ครับ สภาพก็ สวยๆดอกก็ หน้ากว้างเนี่ยฮะล้อก็โหดๆหน่อยฮะอันนี้ยังไม่ใส่ฝาด้านหลังครับ นี่ฮะ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ